สวัสดีครับสมาชิก ชมรมพระเครื่อง 1430 และ นะผู้ ติดตามคลิปทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะอ่านหนังสือ ของตรียัมปวายนะครับเล่มนี้ครับ หน้า 269 นะครับ ไหนๆอ่านแล้วก็ อัดเป็น YouTube เผื่อแผ่สมาชิกนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไร ซีเรียสนะครับเป็นเรื่องของ การอ่านพูดถึงพิมพ์ทรง นะ ในสมัยก่อนนี่นะครับ นะ ในสมัยก่อนเนี่ยพิมพ์ทรงฐานแซมเนี่ย เคยได้รับ ความนิยมเป็นอันดับหนึ่ง นะ ทางด้านพุทธศิลป์เนี่ยนะครับ พิมพ์ทรงฐานแซมเคยได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่ง ครั้นต่อมาความนิยมส่วนใหญ่ปรากฏเด่นชัดต่อพิมพ์เจดีย์ ต่อมาก็เป็นพิมพ์เจดีย์แต่ในปัจจุบันนี้ พิมพ์ใหญ่พระประธาน จัดได้รับความนิยมอย่าง เอกอุ นะครับ ท่านเขียนว่าหนึ่งพุทธศิลป์โบราณ คือพิมพ์ เศียรบาทอกคุดนั้น โดยมากนักพระเครื่องมักให้ความสำคัญผิดพลาดไปถนัด โดยเข้าใจว่าเป็นพิมพ์ทรงที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับรั้งท้าย ซึ่งความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น แต่หากเป็นพิมพ์ทรงที่มีอาการสำแดงพุทธ ลักษณะ พุ่งพวยอำนาจพุทธาคม อันเคร่ง ขลังยิ่งกว่าพิมพ์ใดๆนะครับ ก็ แล้วแต่ความนิยมนะครับ พุทธศิลป์ นะลักษณะ ท่านตรียัมปวายได้ สังเคราะห์ออกมาเป็น3กลุ่ม นะครับ กลุ่มที่1คือพุทธศิลป์ประณีต เป็นแบบอย่างที่ถอด เขาจากพุทธศิลป์โบราณชั้นคลาสสิก คือพุทธศิลป์สกุลช่าง สุโขทัยเชียงแสนอู่ทอง หมายความว่าได้รับอารยธรรม ในการออกแบบนะครับมาประกอบไว้ด้วย การเน้นสัดส่วนบางประการให้เด่นชัดขึ้น เพราะเป็นพุทธศิลป์เป็นพุทธปฏิมากรรมขนาดเล็ก พิมพ์ทรงที่ได้รับอิทธิพล พุทธศิลป์คลาสสิกเหล่านี้ได้แก่พิมพ์ทรงพระประธาน พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์ทรงฐานแซมพิมพ์ทรงเกศบัวตูมพิมพ์ทรงปกโพ ประเด็นตรงนี้นะครับผมมีข้อคิด นะข้อคิดที่ พออ่านตรงนี้แล้วพิมพ์พระประธานเจดีย์ฐานแซมเกศบัวตูมปกโพ เลยอาจจะทำให้เซียนสมัยใหม่ เล่นพระสมเด็จแค่5พิมพ์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าในหนังสือเดี๋ยวผมจะค้นให้ต่อไปนะครับว่า จริงๆแล้วเคยอ่านในหนังสือของตียมประวายท่านเขียนไว้นะครับ ว่าจริงๆแล้ว พระสมเด็จนั้น มีทั้งหมด70กว่าพิมพ์นะครับ70กว่าพิมพ์แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยในวงการเนี่ยเล่นกัน5พิมพ์คืออย่างที่ว่านะครับ พิมพ์เจพิมพ์ประธานฐานแซม ประธานเจดีย์ฐานแซม เกศบัวตูมปกโพมาจากตรงนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ กลุ่มที่2คือพุทธศิลป์พื้นเมืองเป็นพุทธศิลป์โบราณ คร่ำเก่าๆแบบชาวบ้าน ซึ่งไม่ได้พัฒนาถึงขั้นสูงในแก่พิมพ์เศียรบาทอกครุฑ นะ พุทธศิลป์ สังเขปกลุ่มที่3นะครับจัดเป็นพุทธศิลป์ที่เข้าลักษณะของ modern art ซึ่งจับเขาพุทธลักษณะที่เป็นส่วนใหญ่ มาย่นลงเป็นเส้น เช่นพิมพ์ทรงสังกติพิมพ์ทรงเส้นด้ายพิมพ์ทรงฐานคู่ ก็เคยได้ยิน บางคนพูดว่า ของวัดระฆัง ของบางขุนพรหมมีพิมพ์อะไรวัดระฆังก็มีพิมพ์นั้น แต่ในวงการปัจจุบันเนี่ยอย่างพิมพ์เส้นด้ายพิมพ์สังกติ พิมพ์ฐานคู่ พิมพ์ เหล่านี้ เขาไม่เล่นกันเป็นของวัดระฆังนะครับเล่นเป็นบางขุนพรหม ก็โดยสรุปก็วัดระฆังก็มีแค่5พิมพ์ พระประธานเจดีย์ฐานแซมเกศบัวตูมปกโพ แต่นี้มันอยู่ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะเล่นไปแนวทางไหนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอ่านเรื่อง ความขัดแย้งในสังคมระหว่างกลุ่มที่บอกว่ามี หลวงวิจารณ์เจรไนยกับไม่มีหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับโปรดรอฟังนะครับสวัสดีครับ